เราทำหน้าที่อย่างเดียวค่ะ คือเปิดฝาแล้วหยิบเข้าปากแค่นั้นเลย ก็คืออร่อยแล้วเขาเลาะเม็ดมาแล้วไม่ต้องกลัวว่าแบบปกติเราทานมะขามใช่ไหมพอเราทานเสร็จแล้วเราต้องแบบคายเม็ดทิ้งคายเม็ดทิ้งอันเนี้ยเขาแบบเลาะเม็ดมาให้เรียบร้อยแล้ว
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว 2 วันติดแล้วเนี่ย
เป็นแบบมะขามนะคะ อบแห้งแบบไร้เม็ดค่ะพร้อมทาน
ไป Lalinda ไปไปเร็วเร็ว
มีทั้งกล่องเล็กค่ะ แล้วก็มีทั้งกล่องใหญ่เลย
ไปเร็วไปเร็ว
ใครที่ชื่นชอบการทานแบบไหน อยากจะซื้อแบบกล่องใหญ่แต่จริงๆกล่องใหญ่คุ้มกว่า เพราะกล่องใหญ่จะถูกกว่าค่ะ แล้วก็ยังมีเป็นนะคะมะขามแปรรูปอื่นๆอีกมากมายค่ะไม่ว่าจะเป็น
ป๊าป๊านั่งรอน้องไปเลย
มะขามนะคะจี๊จ๊านะคะ หรือว่าจะเป็นอะไรเนี่ยเขาเรียกเป็นคลุกบวยไหมคะหรือว่าใช่ไหม เป็นคลุกบวย แล้วก็ยังมีเป็นคลุกน้ำตาลนะคะ มีเป็นมะขามแช่อิ่มอันเนี้ยอยากให้ไปลองดิฉันอะลองไปแล้วเพราะดิฉันน่ะชอบทานมะขามจี๊จ๊าใช่ไหมเสร็จคุณพี่อะเขาให้ไป เชื่อป่ะวันเนี้ยเหลือไม่ถึงครึ่งถุงแล้ว อันเนี้ยที่สุดจริงๆดิฉันปกติอะเราซื้อทานอะมะขามจี๊จ๊าดอะมันจะแบบบางที่มันจะแบบเป็นเศษๆหน่อย
เร็วน้องขึ้นไปเต้นเร็ว
มันแบบพอทานไปแล้วมันจะรู้สึกแบบเป็นเกลือเป็นน้ำตาลแล้วแบบมะขามไม่แบบแซมอยู่แต่ทานของร้านเนี้ยบอกเลย
ดูแม่แต่งตัว แต่งตัวแบบนิทรรศการมากเลย
เจอเนื้อก่อน แล้วคือมีความจี๊ดจ๊าดแล้วมะขามเขาแบบเปรี้ยวแบบสะใจ คือใครที่เป็นสายแบบโอ้โหพูดแล้วน้ำลายไหลเลยเห็นไหมใครชอบมะขามมาที่นี่รับรองได้เลย
เร็วน้องเร็ว ไปเต้นเร็ว
ไม่ผิดหวังกันอย่างแน่นอนค่ะ วันนี้ทางไร่เขามาเองนะคะ กับมะขามหวานใครที่สนใจนะ วันนี้ผลิตภัณฑ์ต่างๆ จากทางเพชรบูรณ์มาให้ทุกท่านค่ะ ได้ช็อปกันในราคาสุดพิเศษแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจฝากกันไว้ด้วยค่ะ กับมะขามหวานจากเพชรบูรณ์กับไร่จิตตนันนั่นเองไงฝากไว้ด้วยค่ะ ถัดไปค่ะกับส้มโอขาวใหญ่จากสมุทรสงคราม นี่ก็เป็นอีกหนึ่งพันธุ์นะคะของส้มโอ จริงๆส้มโอบ้านเราเนี่ยมีหลายพันธุ์มาก มีหลากหลายพันธุ์ค่ะที่อยู่แบบเรียกว่าคนละจังหวัดกันก็จะเป็นแบบส้มโอพันธุ์ท้องถิ่นของแต่ละพื้นที่ ซึ่งส้มโอแต่ละพันธุ์แต่ละพื้นที่เนี่ยก็จะ